ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วเนอะก็วันนี้จะเป็นคิวของเจ้านี่เลยครับ CX-11 นะครับ EmperorMight นะครับ เป็น Deck Set นะครับ ก็เป็น Beyblade กล่องใหม่นะครับ เป็น CX ล่าสุดเลยก็คือคุ้มมากนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ Shift Lock Emperor นะครับ แล้วก็เบนเบดนะครับ เป็นไม้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้า GloemRock นะครับ Metal Coat สีเขียว แล้วก็ SharkGill นะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน รีวิวจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย ไป let's go โอเคครับ ก็มาถึงคิวของการแกะกล่องรีวิวเจ้า EmperorMight นะครับ CX-11 กันแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือด้านหน้านะครับของเจ้ากล่อง EmperorMight นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเบ3ตัวก็คือ EmperorMight นะครับ GloemRock นะครับ แล้วก็ SharkGill นะครับ นี่ครับเป็น CX-11 นะครับ EmperorMight นะครับ Deck Set นะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเขียนบอกว่าเป็น combo อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ EmperorMight ครับ H นะครับ Heavy นะครับ OP คือ Operate นะครับ แล้วก็ GloemRock นะครับ ก็เป็น M85 นะครับ High Needle นะครับ ส่วน SharkGill นะครับ ก็จะเป็น 56 Free Ball นะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาดูทีละชิ้นส่วนนะครับ ก็คือเจ้า Beyblade EmperorMight นี้นะครับ ก็คือเป็นของทีม Persona นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ 2 โหมดก็คือโหมดป้องกันนะครับ กับโหมด Attack นะครับ แล้วก็จะมีของใหม่ก็คือ EmperorMight นี่นะครับ ก็จะมี Shift Lock นะครับที่เป็น Emperor นะครับ ก็คือเป็น Shift Lock เหล็กนะครับ เหมือน Valkyrie นะครับ คราวนี้เราก็ไม่ต้องไปสุ่มกาชาแล้วนะครับ แล้วก็คนที่เล่นในประเทศไทยก็มีสิทธิ์ใช้ Shift Lock ตัวนี้ได้นะครับทำให้เพิ่มน้ำหนักของ Beyblade เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Main Blade นะครับ Might นะครับ เป็น Main Blade นะครับ 8 ทั้งหมดนะครับ 8 มุมนะครับ แล้วก็มีเคลือบนะครับ Metal Coat นะครับ เพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก ต่อไปก็เป็น Acid Blade นะครับ Acid Blade ก็จะเป็น H นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Heavy นะครับ ก็คือ Acid Blade ตัวนี้ก็คือจะถ่วงน้ำหนักไว้เหมือนกัน มีเหล็ก 2 อันเห็นไหมนี่ตรงนี้ มีเหล็กถ่วงไว้อีก 2 อันนะครับ แล้วก็มีใบมีดทั้งหมด 6 ใบมีดนะครับ ต่อมาก็เป็นเจ้าของRatchet and Bit นะครับ ก็จะเป็น OP นะครับ Operate นะครับ สามารถปรับโหมดได้ 2 โหมดก็คือ โหมดป้องกันนะครับ กับโหมด Attack นะครับ นี่ครับ แต่นี่คือมันไม่ได้เหมือนของเจ้าเพกาซัสบาร์นะ ที่แบบถึงเวลาปุ๊บก็จะเปลี่ยนโหมดเอง อันนี้คือเราเลือกเลยว่าเราจะเปลี่ยนใช้โหมดไหนตอนแข่งนะครับ ระหว่างโหมดป้องกันกับโหมดโจมตีนะครับ ต่อมาจะเป็นเจ้า GloemRock นะครับ สีเขียวนะครับ อันนี้เป็น Metal Coat นะครับ มากับ combo นะครับ M85 High Needle นะครับ High Needle ก็จะเป็นสีขาว ส่วน Ratchet นะครับ ก็จะเป็น M85 นะครับ เป็น Simple Lock นะครับ แล้วก็เป็น Ratchet นะครับ ที่ถ่วงเหล็กไว้ด้านในนะครับ ต่อไปก็เป็น SharkGill นะครับ เป็นสาย Stamina ในรอบนี้ ก็จะเป็น SharkGill นะครับ 5 6 นะครับ Free Ball นะครับ แล้วก็มี Acid Ratchet นะครับ เป็น 5 60 นะครับอันนี้ก็กลับมารีแล้วเนอะแล้วก็ Free Ball นี่โอ้โหดีมากนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ Silver Wolf กันแล้วเนอะก็มีในกล่องนี้นะครับ เป็น Free Ball สีฟ้านะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมี combo ของทีม Persona นะครับ ที่เขาเอาตัวเนี้ยไปแตกออกไปใส่ให้กับเบแต่ละตัวนะครับ ก็จะมี Heavy ก็ไปใส่ให้ดันเบรฟนะครับ ส่วนไม้นะครับก็มาใส่ให้วิสาดนะครับ แล้วก็ Operate นะครับ มาใส่ให้ Hell Reaper นะครับ นี่แล้วก็จะมีนี่ชิปไข่ CX นะครับ เป็นสีทองด้วยรอบนี้โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูด้านในกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปเลย let's go เอาละครับ แกะมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มียึดมาให้เหมือนตอน Shark Scale ด้วยนะครับ รอบนี้แพ็กเกจดีขึ้นเนาะห่ออะไรก็ดีขึ้นไปหมดเลย นี่สีสันสวยมากนะครับ แต่ละตัว ก็เดี๋ยวเราไปแกะดูทีละตัวกันเลย ไปเลย พอแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เจ้า EmperorMight นะครับ มีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็คือ Shift Lock นะครับ Main Blade นะครับ Assist Blade นะครับ แล้วก็ Ratchet and Bit นะครับเราดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือเจ้า Shift Lock นะครับ Emperor นะครับ นี่สวยมาก เป็น Shift Lock เหล็กนะครับ เป็นมงกุฎนะครับ ด้านหลังนะครับนี่จะเป็นหมุดปักเข้าไปนะครับในนี้นะ พิเศษความพิเศษมันคือมีเหล็กนั่นแหละทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น Main Blade นะครับ เป็นไม้นะครับ อันนี้ก็คือ Metal Coat Black ด้วยนะครับ นี่ มีทั้งหมด 8 มุมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับนี่ด้านหลังนะครับ นี่โอ้เหล็กหนามาก นี่นะครับ เป็น metal coat ด้วย เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีก มีคนล้อเหมือนวัฟเฟิลนะอันนี้ นี่ แล้วก็ไม่ได้หนามากเลยนะ เห็นไหม ต้องไปดูว่าน้ำหนักอะมันเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Acid Blade นะครับ Heavy นะครับ นี่เลย Acid Blade Heavy เป็น 6 ใบมีดนะ คล้ายๆแจ็คกี้เหมือนกันเนอะแต่ตรงนี้คือจะมีเพิ่มเหล็กขึ้นมานะครับถ่วงเหล็กขึ้นมา ตรงนี้นะ นี่2มุม นี่ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ เห็นป่าวว่าเขาปักหมุดมา เขายิงหมุดมาเลยเห็นป่ะ นี่ ดูอย่างนี้จะดูชัดกว่านะ นี่เลย สีทองนะครับ สวยงามมาก ต่อไปก็จะเป็น Bit and Ratchet นะครับ Ratchet and Bit Bit and Ratchet นะครับ อันนี้เป็น Operate นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นโหมดป้องกันอยู่นะ เห็นไหมว่ามันจะมีแบบ ติ่งยื่นออกมาเห็นไหม วิธีเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็คือง่ายๆ ให้เรายกจับตรงนี้นะครับ ยกขึ้นมาปุ๊บหมุนเห็นปะ ปุ๊บ กลายโหมดโจมตีแล้วเห็นปะว่าตัวมันหายไปละ นี่ยกอีกทีนึง ทำเป็นโหมดอีกทีนึงนะครับ ก็คือยกนะครับ ยกตรงนี้ขึ้น ปุ๊บหมุนนะครับเห็นไหมหมุน ปุ๊บลงล็อกแหละ เป็นโหมดนะครับ นี่ สวยงามมาก แต่ต้องมาลองดูว่าอันนี้จะ work ไหมครับ เพราะว่ารอบที่แล้วก็เทอร์โบก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ แล้วก็นี่ครับ มี ที่ไข่ CX ด้วยรอบนี้ครับ รอบที่แล้วเป็นสีขาวเนอะใช่ป่ะ จำไม่ได้ละ นี่เป็นสีทองนะโอ้สวยมาก โอเค ต่อไปเราก็มาประกอบกันนะครับ ทั้งหมดเลย นี่ 4 ชิ้นนะครับ ประกอบกัน นี่เรียบร้อยละ เอานี้เป็นโหมด Stamina ด้วยโหมดป้องกันนะครับ ยกขึ้นมาปุ๊บ นี่ EmperorMight นะครับ Heavy นะครับ Operate หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูความหนาโอ้ตูด เป็นกองเลยครับตรงนี้ ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นโหมดป้องกันเนี่ยครับ จะสูง 85 นะครับ เป็นโหมด Attack ก็จะสูง 80 เนอะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นก่อนนะครับ แล้วค่อยไปชั่งน้ำหนักกัน ไปดูตัวต่อไปกันเลย let's go โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็มาดูกับเจ้า GloemRock นะครับ Metal Coat สีเขียวนะครับ มาประกอบด้วยกับ GloemRock นะครับ แล้วก็ Ratchet นะครับ เป็น M85 นะครับ แล้วก็ Bit นะครับ เป็น High Needle นั่นเองนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับ GloemRock ปกติดูก่อนนะ อันนี้ก็เรา GloemRock ปกตินะครับ แล้วก็นี่ สีเขียวเป็น The Hulk เลยเนาะ ตัวปกตินะเป็นตัว The Hulk น้ำหนักอาจจะมากขึ้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวถึงช่วงน้ำหนักเรามาพิสูจน์กันเนาะ เรามาดูเจ้า GloemRock สีเขียวนี้ก่อน นี่ สวยมาก ข้างหลังก็เป็นสีดำนะครับ อะไรก็เหมือนเดิมนะสำหรับเจ้า GloemRock นะครับ แต่รอบนี้มากับแบบความสูงแบบสูงปี๊ดเลยนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วก็จะเป็นโหลดเตี้ยนะ เป็น Under Needle กับ 16 นะครับ รอบนี้มันเป็น M85 นะครับ เพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก แต่ก็ได้ bit High Needle มานะครับ นี่ ต่อไปนะครับ จะเป็นของ Ratchet นะครับ นี่ครับ Ratchet M85 ครับ ที่ได้จากเจ้าไทเซเลเพเท่านั้น แต่ก็มาอยู่ในกล่องนี้ด้วยนะครับ ก็เป็น Simple Lock นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ M85 เป็น 5 มุมนะครับ แล้วก็สูง 85 นะครับ แต่ก็คือข้อดีคือมีเหล็กเพิ่มน้ำหนักมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสีม่วง แล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็นบิดนะครับ High Needle นะครับ สูงกว่าบิด Needle ปกตินะครับ 1 มิลนะครับ เป็น High Needle รอบนี้เป็นสีขาวเนอะนี่แล้วก็เรามาประกอบกันเลยดีกว่านี่ครับ GloemRock Metal Coat นะครับ สีเขียวประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่เหมือนเดอะฮักเลย สีเขียวกางเกง เท้า นะครับ นี่ กิ้งกิ้งเลยสวยมาก โอเคครับ ต่อไปเราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ไปเลยเอาละครับ เราก็มาถึงตัวสุดท้ายของเจ้ากล่องนี้นะครับ ก็คือเจ้า SharkGill นะครับ 56 ฟรีบอลนะครับ เราดูที่ main base ก่อนนะครับ SharkGill นะครับ เป็นแบบนี้เนาะ เป็น BX นะ นี่ ก็คือตัวเนี้ยเหมือนตัวใหม่ก็จริงแต่ผมอะกับคนอื่นแอบคิดว่าคล้าย Shelter Deck เหมือนกันเนาะ ด้วยจาก base นะครับ คล้ายๆ Shelter Deck เลย ดูความหนานะครับ คือไม่ได้หนามากนะครับ เป็นเหงือกฉลามนะครับ ต่อไปก็เป็น Ratchet นะครับ 56 นะครับ สีขาวแบบขาวใสเลยดู สวยมากนะครับ Ratchet นี้ก็เป็น 5 มุมนะครับ แล้วก็เป็นสูงนะครับ 65 ไอ้ 60 นะครับ นี่ 5 60 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าบิดนะครับ ที่รีมาแล้ว บิดฟรีบอลนั่นเองนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ นี่บิดยอดนิยมอีกหนึ่งอันนะครับ รีมาแล้วครับ เมื่อก่อนนี่จากได้ต้องซื้อ Silver Boost อย่างเดียวเลยเนาะ ซึ่งตอนนี้มาอยู่ในกล่องนี้ด้วยนะครับ คุ้มมากๆเลย โอเค ต่อไปก็มาประกอบดูกันนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว SharkGill นะครับ 56 ฟรีบอลนะครับ ตัดด้วยสีขาวแล้วก็มีสีน้ำเงินนะครับ เป็น BX เนอะนี่ ละโอเคครับ ต่อไปก็จะไปเป็นช่วงถึงการชั่งน้ำหนักของแต่ละชิ้นส่วนนะครับ ไปพร้อมกันแล้วก็ไปเลยไป let's go โอเคครับ เราก็มาถึงช่วงการชั่งน้ำหนักเบเบดแล้วนะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ เจ้า Lock Chip นะครับ Emperor นะครับ หนักอยู่ที่ 4.78 กรัมนะครับ แล้วเราลองมาเทียบกับ Lock Chip ปกตินะครับ อันนี้จะเป็น Fox เนอะหนักอยู่ที่เท่าไหร่ 1.7 กรัมนะครับ ก็คือหนักเพิ่มขึ้นมา 3 กรัมนะครับ ส่งผลอย่างมากเลยนะ ต่อไปนะครับก็เป็น Main Blade นะครับ Main Blade นะครับ ไม้นะครับ ก็หนักอยู่ที่ 33.12 กรัมนะครับ ลองมาเทียบกับ Main Blade Blast นะครับ อู้หนักกว่าด้วยนะครับ หรือว่าอันนี้มันใช้ออกไปแล้วเนอะก็คือหนักที่ 32.76 กรัมนะครับ ต่างกันนิดหน่อย ต่อไปนะครับก็เป็น Acid Blade นะครับ Heavy นะครับ หนักอยู่ที่ 7.89 กรัมครับ โอ้โห มาเทียบกับวิวหน่อย วิวนะครับ หนักอยู่ที่ 7 กรัมนะครับ โอ้โห ต่างกันนิดหน่อยนะครับ เกือบกรัมนะครับ ต่อไปนะครับ Operate นะครับ Bit and Ratchet นะครับ หนักที่ 14.24 กรัมนะครับเทียบกับเทอร์โบต่อนะครับ โอ้เทอร์โบเบากว่าด้วยนะครับ เทอร์โบหนักแค่ 12 กรัมนะครับ อันนี้ 14 กรัมเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็มาประกอบทั้งตัวเข้ากันด้วยกันนะครับ แล้วก็วัดน้ำหนักดูนะหนักเท่าไหร่เนี่ย ประกอบแล้วเนี่ย อ๋อ 60 กรัมเป๊ะครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอดไปเลยครับ โอเคครับ เราก็มาถึงชั่งตัวต่อไปนะครับ ก็คือเจ้า GloemRock นะครับ เริ่มที่ GloemRock นะครับ Metal Coat สีเขียวนะครับ หนักอยู่ที่ 34.30 กรัมนะครับ แล้วก็มาเทียบกับตัวแรกของมันเลย หนักอยู่ที่ 33.9 กรัมนะครับ ต่างกันมานิดหน่อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Ratchet นะครับ M-85 นะครับ หนักที่เท่าไหร่ หนักอยู่ที่ 10.69 กรัมนะครับ ต่อไปก็จะเป็น bit นะครับ High Needle นะครับ หนักอยู่ที่ 2.13 กรัมนะครับ ต่อไปก็มาประกอบกันเลยนะครับ ว่าจะหนักทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักนะครับแต่ตัวนี้จะอยู่ที่ 47.13 กรัมนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นคิวของเจ้า SharkGill นะครับ ตัวสุดท้ายของกล่องนี้ไปดูกันเลยโอเคครับ ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ SharkGill นะครับ อยู่ที่เบรกกันเลยนะครับ 30 กรัมครับ เป๊ะๆเลยครับ โอเคครับ ต่อไปเป็น Ratchet นะครับ560 นะครับหนักอยู่ที่ 6.53 กรัมครับผม ต่อไปเป็นบิดฟรีบอลหนักอยู่ที่ 2.93 กรัมนะครับ ต่อไปเราก็มาประกอบกันนะครับ ก็จะได้น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย หนักนะครับอยู่ที่ 38.39 กรัมนะครับ โอเคครับชั่งน้ำหนักก็เสร็จไปแล้ว ก็ต่อไปก็ไปดูเจ้า gameplay ของเจ้า EmperorMight กันต่อเลย ไปเลย let's go เอาล่ะครับโอเคครับต่อไปนี้ก็คือจะเป็นการผสมชิ้นส่วนนะครับก็คือจะเป็น Emperor นะครับ Blast นะครับ เป็น Heavy นะครับ76 Rush นะครับเจอกับ Wizard Rod นะครับ96 Ball นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น Emperor นะครับ Blast นะครับ Heavy นะครับ76 Rush นะครับเจอกับ Shark Scale นะครับ16 Low Rush นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น EmperorMight นะครับ สายโจมตีกันบ้างนะครับ EmperorMight นะครับ ใส่วิวนะครับ 96 รัดนะครับ เจอกับ Shark Scale นะครับ 16 รัชนะครับ 16 โลลัสนะครับ ก็จะเป็นแบบ EmperorMight แบบสายชนะ Spin Finish นะครับ เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็นสาย Stamina บ้างนะครับ ก็คือจะเป็น EmperorMight นะครับ Will นะครับ 36 Low Off นะครับ เจอกับ Wizard Rod นะครับ 96 บอลเหมือนเดิม สุดท้ายนะครับก็จะเป็น EmperorMight นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เจอกับ Phoenix Wing นะครับ 16 Low Rush นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิว Beyblade นะครับของเจ้า EmperorMight นะครับตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือโดยรวมแล้วสต็อกพูดถึงสต็อกก่อนนะ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียใหญ่ๆเลยเหมือนเดิมก็คือสำหรับ ล็อกแบบนี้นะครับ Bit and Ratchet แบบใหม่นะครับ ก็คือตัวล็อกตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบคล้ายๆของ Simple Lock นะครับ ก็คือยังหลุดง่ายเหมือนเดิม เวลาโดนตีที่ใต้ Ratchet นะครับ ก็คือจะหลุดง่ายกว่า Ratchet ปกตินะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือ ห่วย พูดตรงๆเลย แต่อาจจะถ้าเกิดมองว่าเทียบระหว่างตัวนี้กับเทอร์โบก็ถ้าผมเลือกได้มีแค่ 2 ตัวเลือกนี้นะ ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ เพราะว่ามัน กำหนดได้เลยว่าเราจะเล่น Defense หรือว่าเล่น Attack แต่แรก แต่ จากใจเลยคือว่าเล่น Defense ดีอยู่แล้วนะครับ Attack เล่นยากมากนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของ ชิปนะครับล็อกชิปนะครับกับ Main Blade และก็ Assist Blade นะครับ ดีทั้งหมดเลยสำหรับ 3 ชิ้นนี้นะครับ คุณสามารถนำพวกนี้ครับไปผสม ได้หลากหลายมากมายนะครับสำหรับ CX นะครับ โดยเฉพาะเจ้า ล็อกชิปตัวนี้นะครับ Emperor นะครับ นี่ ก็คือเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับเบเบครับน้ำหนักตรงกลางนะครับ ให้กับเบเบของคุณ ก็คือเพิ่มมา3 กรัมนะครับ เป็น 4.7 กรัมนะครับ ถึงแม้จะเบากว่าชิปวาคิลี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าประเทศไทยใส่ชิปวาคิลี่ไม่ได้แล้วเนาะถ้าเกิดเราแข่งงาน Official นะครับ ต่อไปก็เป็น Main Blade นะครับ ก็คือตอนนี้ถือว่าดีเลยแต่ผมอะยังหา combo ที่เล่นกับมันไม่ได้นะครับ ว่าจะไปทางไหนดีจะไปทาง stamina เลยจ๋าๆไหม พอเป็น stamina จ๋าก็จะแพ้เจ้า Wizard Rod อยู่ดี พอไปเป็น Attack Attack จ๋าก็ ยัง ไปได้ไม่ค่อยสุดเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ามันต้องมาแย่งไอ้ Heavy กับอะไรพวกนี้อีกนะครับ แต่ที่ลองก็คือใส่วิวก็คือจะทำให้มันกลายเป็น Attack แบบที่เน้นชนะ Spin Finish นะครับ แต่ตอนนี้คือยังหา combo ให้มันไม่ได้เนอะ ต่อไปก็จะเป็น Assist Blade นะครับ ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้เลย Assist Blade กับเจ้า Lock Chip นะครับ Assist Blade Heavy นะครับ หนักมากนะครับ หนักกว่า Assist Blade View อีกนะครับ แล้วก็ทำให้การโจมตีของ Beyblade เราครับ แรงยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามีการถ่วงโมเมนตัมไว้ 2 ด้านนี้นะครับ ทำให้หวด เข้าคอสองฝั่งนี้นะครับ จะแรงมากๆนะครับ แรงเป็นพิเศษ ก็คือเอามาใส่กับ Pegasus Blast นะครับ ที่ ใส่เมื่อก่อนใส่วิวแต่ตอนนี้ไปใส่ Heavy แล้วทำให้ภาพออกมาดูดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นตัวตีจ๋าๆสักทีนะครับ หลังจากเมื่อก่อนคือเป็นตัวตีที่แบบหวังชนะ spin finish อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เอาวิวไปตีมันก็เลยโดนแต่วิวนะครับ การตีมันเลยเบาลง แต่พอตัวนี้เข้ามาปุ๊บ น้ำหนักดีกว่าวิว แถมทำให้เพกาซัสบาร์เราอะเตี้ยลงด้วยนะครับ เพราะว่า Acid Blade ตัวนี้ครับบางกว่าวิวนะครับ แล้วก็พูดถึงภาพรวมนะครับของเจ้ากล่องนี้นะครับ เจ้า CX11 นะครับ ส่วนตัวมองว่าเป็น สำหรับคนที่เล่น Beyblade อยู่แล้วเนาะที่จะอยากอัปเกรด Beyblade ตัวเอง หรือว่าอยากหาชิ้นส่วนอะไรมาแทนที่ตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่าในกล่องนี้ก็จะมีนี่นะครับ มี 56 กับ Free Ball นะครับ ที่สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็มี GloemRock นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี GloemRock นะครับ ก็ มีกล่องนี้เหมือนกัน แล้วก็M85 นะครับ ที่ใครอยากหามาลองเล่นดูก็เล่นได้นะครับ แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยก็คือซื้อกล่องนี้เลยกล่องแรกยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่า มันโมไม่ได้โมได้แค่ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันโมไม่ได้เลยเนาะ นั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดซื้อกล่องนี้มากล่องเดียวเลยไม่แนะนำเท่าไหร่ต้องซื้อมาพร้อมกับกล่องอื่นๆด้วย อย่างเช่น ฉลาม Shark Scale หรือเพกาซัสบาร์อะไรอย่างนี้ครับหรือว่าพวก Phoenix Wing อะไรเงี้ยซื้อมาหลายๆกล่องก่อนนะครับ เพื่อเอาอันเนี้ยมาเป็นอัปเกรดให้กับทีมตัวเองนะครับ สมกับคอนเซ็ปต์นะครับที่เป็นของทีม Persona นะครับ ที่เอามาอัปเกรดทีมตัวเองนะครับ 3 ตัวนี้นะครับ โอเคครับ จบกันแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า CX11 นะครับ EmperorMight นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็มี combo อะไรแนะนำสำหรับเจ้า Emperor ตัวนี้นะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เนอะ โอเคครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่ชอบกันก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็คลิปต่อไปก็จะเป็นของเจ้าอูพันแล้ว เย่ CX10 แท้ๆนะครับ แต่ทำ CX11 ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันน่าทำกว่านะครับ โอเคครับ จากกันไปแล้วนะ แล้วก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
Wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds.